เราจะรีมูฟโดยการใส่ pressure
ครับ
นะครับ เนี่ย
แต่ brightness มีผลกับความชื้น
อ่าความชื้นความชื้นมีผลกับ brightness
อ่า
เอ่อ อ่าอีกอันหนึ่ง safety valve safety valve คือชุดนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องการที่จะให้ pressure ใน chamber มันสูงเกินไป เราก็สามารถปรับได้ อันนี้เราก็ปรับแล้วที่ปรับกันตอนนั้นนะครับ อ่าใน chamber ก็ประมาณ สองจุดห้า ถ้าธรรมดาก็ประมาณ สาม ครับ
ลมลมเลยพี่ลมกี่บาน
ลมอันนี้ ลมอันนี้ก็คือจะเป็นตัวป้อน อันนี้จะประมาณ สี่จุดห้า ก็คือจะเป็นตัวป้อน แต่จริงๆอ่ะเราจะไม่ใช้เยอะ มันก็ สี่จุดห้า จริง แต่พอมาตัวเนี้ย สองจุดห้า มันถ้ามากกว่า สองจุดห้า มันก็จะ release ออกไป ครับ อ่า อันนี้ก็จะคือเป็นระบบ chemical cleaning เป็น ejector กรณีที่ว่า มันไม่ดูด มันก็อาจจะมีอะไรไปติดขัดอะไร ระบบ ejector นะครับ ก็คืออยู่ข้างหลัง เนาะ เอ่อ check valve อ่า check valve นี้ ก็คือพวกนี้ นะครับ ก็คือ check valve พวกนี้จะป้องกันไม่ให้น้ำหรืออะไรเขาย้อนกลับเข้าไปในระบบ solenoid valve ของเรา อันนี้สำคัญ ดังนั้นทุกๆปีเราควรที่จะถอดออกมาเช็ค เพราะว่าเพราะว่าอะไรบางทีน้ำอาจจะไม่สะอาดหรือ อาจจะมีอะไร เข้าไปเกาะตรงบ่าวาล์วอะไรเงี้ยครับ มันก็ทำให้น้ำมันสามารถ leak เข้าไปได้
วิธีการเช็คนอกจากเรา เป่าลม ถูกทางแล้วก็สวนทางอ่ะเรามีวิธีอื่นที่
ไม่มี
ไม่มี
ก็คือนั่นเป็นการ test ง่ายๆง่ายที่สุดละ ครับ อ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็น three-way valve three-way valve three-way valve เนี้ยเอาไว้สำหรับเก็บตัวอย่าง นะครับ อันนี้เราก็มีการ test ไปครั้งที่แล้วแล้วก็มีปัญหาแล้วเราก็ เป็น case study นะครับ เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนตัววาล์วเนื่องจากมีอะไรไปขัด ขัดตรงวาล์วนะครับ อันนี้เป็น actuator ครับ อ่า อันนี้เป็นมามาเจ็ดเจ็ดก็คือเป็น ball valve พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น actuator ข้างในนี่ก็จะเป็นวาล์วปกติเราจะเปลี่ยนตรง gasket seal อะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ย สังเกต ถ้าถอดออกมาปุ๊บเนี่ยครับ เราก็จะเปลี่ยน อันนี้รุ่นก่อนจะเป็นสีดำแต่รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีฟ้าๆแต่คล้ายๆกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนซีลตรงนี้ นะครับ ข้างในก็จะเป็น ball valve ก็จะถอดออกมาทำความสะอาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้พวกนี้ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันสัมผัสกับพวก black liquor สารเคมีความร้อนต่างๆนะครับ ใช้งานไปนานก็จะประมาณปีหนึ่งควรจะเปลี่ยน
ไม่สะดวกครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก O-ring เป็น gasket ที่ ตรงแกน อันเนี้ยเวลา maintenance ก็จะมีเซตของมัน เราก็จะเปลี่ยนตามนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุด solenoid valve ก็ไม่มีอะไรก็คือถอดเปลี่ยนได้นะครับ อ่าเมื่อกี้เป็นลม อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี อ่าอ่าตัว solenoid valve เองมันก็จะมีตัวซีลอยู่ตรงนี้ ในระหว่างที่เป็นแกนนะครับ เป็นน้ำมันก็จะมีซีลอยู่
โอลิง
อันนี้อ่าใช่เป็นอ่าเพื่อไม่ให้มันรั่ว กรณีที่มันรั่วเราก็กลับมาย้อนมาดูว่าเฮ้ย O-ring มีขาดสึกอะไรหรือเปล่านู่นนี่นะครับเอ่อ
ใส่ไหมครบ
level switch อันนี้ของเราไม่น่าใช้ นี่ก็คือจะเป็นอันนี้ แต่ไม่ได้ใช้ละ เราจะใช้เป็น เออไม่ได้ใช้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว level transmitter นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นคลื่นแม่เหล็ก อันนี้ก็จะเป็นลูกลอย ข้างล่างก็จะเป็น locking locking เพื่อไม่ให้มันหลุดหลุดออกมาจากแกนนะครับ เวลาเวลาเลเวลต่ำเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมาค้างอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เวลามีน้ำปุ๊บอันนี้ลูกลอยก็จะลอยขึ้น ก็ตรวจจับ
ไอ level low ของเราที่มันลงไม่ถึงศูนย์ก็เพราะมันมีไอ้นี้
ใช่ ใช่ จะมีนี้กั้นอยู่ ทีนี้มันก็มีสิทธิ์ว่าเอ่ออันเนี้ยไอตัวล็อก ตัวล็อกมันหาย อันเนี้ยเลเวลอาจจะหลุดลงมา พอหลุดลงมาปุ๊บ พอมีเลเวลขึ้น มันไม่อ่านเลเวล อันเนี้ย
อ๋อคือมันหลุดออกจากแกนสไลด์เลย
ว่ามันหลุด ใช่ครับ
เคยมีเคสไหมพี่
เคยมีเคสแต่มันมันไม่หลุดมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดี มันไม่หลุดลงข้างล่าง แต่มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แต่มันมันอันตรายมันเสี่ยงเพราะว่าถ้าอันเนี้ยมันไปโดนโดนตะแกรงมันก็อาจจะทำให้ตะแกรงพัง
มันเป็นแม่เหล็ก
ครับมัน อันนี้ไม่ใช่แม่เหล็กมันจะเป็นคล้าย ๆเป็นอ่าอะไรสักอย่างข้างในอ่าครับอ่า
แม่เหล็กอยู่ข้างใน
อันนี้มาถึงตัว consist จะคล้ายๆกับ Kappa เมื่อกี้ สามารถถอดออกได้นะครับ ชุดชุดนี้ก็คือสามารถถอดออกได้อีก จะเป็นหลอดแก้ว แต่เวลาถอดอย่าให้น้ำอะไรเข้าไปโดนข้างในนี่นะ ถ้าโดนก็เสียเลยนะครับ โดยทั่วไปจะไม่ค่อยเปลี่ยน นอกจากที่ว่ามันจะแตก อ่า อันนี้ก็เคยมีเคสน่าจะลงหนึ่งของเราที่ว่ามีอะไรอุดตันแล้วก็เราเอาอะไรไปแงะหรืออะไรสักอย่างแล้วมันแตกก็ต้องเปลี่ยน อันนี้ตะแกรงนะครับ ตะแกรงรองข้างล่าง เวลาเราเปลี่ยนเราก็สามารถถอดน็อตสองตัว แล้วก็ขยับขยับลง ไม่ต้องถอดออกทั้งหมด แล้วก็ถอดตะแกรงออกแล้วใส่เข้าไป อ่าอันนี้เป็นมอเตอร์ อ่า เป็นปั๊มนะครับ ก็คือ